ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย สารธรรมนำสุข ตามโครงการอู่ข้าวอู่น้ำ อิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ในความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในความกรุณาของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ซึ่งอยู่ในความดูแลของมูลนิธิวัดไตรมิตรวิทยาราม สุขโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญเป็นความสุข ถ้าชีวิตของคน อยู่ใกล้คนพาล สร้างบาปเสมอ นินทากันบ้าง ด่าทอกันบ้าง ให้ร้ายกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง เกลียดกันบ้าง สถานที่นั้นเป็นความทุกข์ สถานที่ใด อยู่แล้วมีความสุข มีกัลยาณมิตร มีเพื่อนบ้าน มีพี่มีน้อง ที่เอื้ออาทรกันช่วยเหลือกัน และมีความสุข ยิ่งน่าดีใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าคนที่อยู่ด้วย ต้องการบุญ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ การสั่งสมบุญเสมอ ให้ทานบ้าง รักษาศีลบ้าง เจริญภาวนาบ้าง แค่ให้ทานก็เป็นความสุขแล้ว ของที่เราให้ ให้กับคนที่เขากำลังทุกข์กำลังยากลำบากและยากจน หิวกระหาย ถือว่าเป็นทานที่มีค่ามาก รักษาศีล มีความสุขในการรักษาศีล ทำใจให้ผ่องใสสบาย ไม่ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ตัดชีวิต ไม่หลงผิด ไม่ทุกอย่าง เป็นความรู้สึกว่าโอ้ เราได้มีโอกาสสร้างแรงป้องกัน กำแพงป้องกันความทุกข์ นอกจากนั้นแล้ว สิ่งนั้นคือภาวนา ทำใจให้ใส ทำใจให้เบิกบาน ทำใจให้แช่มชื่น เห็นความใสในภายใน เห็นลมจมูก เข้าที่โพรง เข้าที่โพรง จมูก เห็นลมเข้าที่โพรงจมูก ลมหายใจเข้ายาว ลมหายใจออกยาว ดูลมหายใจเข้าเสมอ เข้ายาวๆ ออกยาวๆ มีสติกับลมหายใจ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้า สมัยที่ยังไม่บรรลุธรรม ได้มีโอกาสกลับมาความความคิดสมัยเป็นเด็กว่าเออ เคยนั่งสมาธิใต้ต้นหว้า ดูแลลมหายใจเข้าออก เห็นลมหายใจเข้ายาว เห็นลมหายใจออกยาว เห็นลมหายใจเข้ายาว เห็นลมหายใจออกยาว เห็นลมหายใจเข้ายาว เห็นลมหายใจออกยาวเห็นลมหายใจซะก่อน น่าจะได้เห็นลมหายใจเข้าสั้น เห็นลมหายใจออกสั้น เห็นลมหายใจเข้าสั้น เห็นลมหายใจออกสั้น เห็นลมหายใจเข้าสั้น เห็นไหลลมหายใจออกสั้น มีปีติ ในขณะที่ลมหายใจเรามีปีติ ไม่ฟุ้งซ่านมีความรู้สึกเป็นสุขดังกล่าวแล้ว จะเป็นความสุขอยู่ที่ลมหายใจ เหมือนครอบครัวนี้ ใจใส ใจสบายใจเบิกบานครอบครัวอภิบาลพูนผล มหาเศรษฐีมหาอุบาสกทวัชชัย มหาอุบาสิกา คุณวราพร ลูกสาวผู้เป็นที่รักฉัตรแก้วฉัตรชัยและฉัตรทิพย์ พร้อมทั้งลูกเขยฐานุพงศ์เด็กชายปัญญาวัฒน์และเด็กหญิงธัญทิพย์นิธิอาริยวงศ์ เป็นบุคคลที่สร้างชีวิต ทวัชชัยอภิบาลพูนผลสร้างชีวิต จอดเจ๊ะใหม่เสียเจ๊ะ อย่าพูดเยอะ ทำงานจะได้ฝันอย่าฝันกลางวัน อย่าไปฝันกลางวัน มันไม่มีประโยชน์ต้องทำถึงจะเป็นผลประโยชน์ บุรุษผู้สร้างอัตลักษณ์ที่น่าชื่นใจน่าอนุโมทนาสาธุ จอดเจ๊ะจอดเจ๊ะ ใหม่เสียเจ๊ะ ต้องทำงานนะ ไม่ใช่ทุกอย่างสำเร็จจากการพูดต้องทำถึงจะสำเร็จผลประโยชน์ได้ ขออนุโมทนาขอให้รวยอีกหนึ่งร้อยล้านนะ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ